แหมพี่น้องลูกชาย เอ้ไปป่าแล้ว
เดี๋ยวเราใช้ใช้เด้หอดไทยนี่
สวัสดีอ่า
ดูแน่
สวัสดีโด
ดูแน่
คนน้อยไปใช้โด ว่าสิไปใช้
ว่าเป็นพ่อเด้
ว่าสิเป็นพอดี บ่ ว่าสิไปใช้ โอ้ย
แก วงกบอันใดล่ะมันเตี้ย โอ้บอกตัดก็ได้ เอาวงกบกันก้อนก็ได้บานประตูอัน ประตูน่ะไหนพ่อหลวงตามันตี
เอาพี่น้องเนาะกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะฝั่งไทยต่างๆประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวชาลี Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็อยู่ อ่าค่ำๆมืดๆแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่าทางบ่าวชาลีสิไปรับอ่า เมียเนาะพี่น้องเนาะมาตั้งแต่เซกองพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่าคือว่าเพิ่นสิเดินทางมามื้อนี้พี่น้องเอ้ย พากันอ่า ไปรับ อ่า เมียบ่าวชาลีเองพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปต๊อกๆพี่น้องเนาะไปกับตาพ่อสองคนพี่น้องเอ้ย อ่าตอนนี้เวลาก็ประมาณเที่ยงคืนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ภาพก็สิสั้นๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ และพี่น้องเอ้ยไปรับเอาอยู่ อ่าทางเข้าเนาะ อ่าเซโนเฮาพุ่นแหละทาง ทางเข้าบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ จอดจอด โอ้โอ้ ฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตกแต่ อ่าผมถนนหนทางก็ เปื้อนๆแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเนาะไปพบพ้อกันอยู่ ทางเข้าบ้านผู้ใดพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ มาถ้าพอดนพอสมควรพี่น้องเอ้ยแต่ยังบ่ทันเห็น อ่ามาฮอดพี่น้องเนาะ หรือว่า คันนี้บ่จักเด้พี่น้องเนาะ คือว่าเลยหลักสามสิบห้ามาแล้วว่าซั่น นี่ก็มา นั่งกับเฒ่าพ่อพี่น้องเนาะ อ่าได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เจ้านี่จะว่ารถรถมัน รถพ่วงเข้ามาจัก เอ้ยมีสองคัน สิแม่นบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ มีแม่นคันนี้แหละเบิ่งนี่ฉันก็ เอาเราลุ้นนำกันพี่น้องเนาะว่าสิแม่นหรือบ่ อ่าจ้ะ ตอนนี้ก็ ค่ำพี่น้องเนาะมืดฟ้ามืดฝนแน่ บ่แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เออบ่แม่นซ้ำพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ฮอดเด้อพี่น้องเด้อเนาะตอนนี้ก็ หมดคำติดตาแล้วแล้วเนาะ อ่าโธ่ตอนนี้เพิ่นก็ ดำไร่ดำนาเบิดแล้วพี่น้องเนาะ ถือว่าฝนตกนี่ก็ อ่าบรรยากาศนี่ก็ ถือว่า แห้งเติบเลยพี่น้องเนาะแถวบ้านทางบ้านบ่าวสวัสดีพี่น้องเนาะ อยู่แต่นี้เพิ่นก็ดำไร่ดำนา อ่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วบาดนี้พี่น้องเนาะ ก็ยังเหลือแต่อ่าหลายๆคนก็ทันได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าโธ่ หลายผู้หลายคนก็แล้วแล้วบางคนก็ทันได้แล้วพี่น้องเนาะ อ่าเข้าฤดูกาลหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงกบเสียงเขียดแบบธรรมชาติพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> แอดแอดแอดพี่น้องเอ้ยเนาะ สิได้พี่น้องเอ้ยเนาะยามไร่ยามนาเนาะ อ่าเสียงกบเสียงเขียดฮ้องเป็นธรรมดาพี่น้องเอ้ย อืม อ่าทางนั้นก็เป็นทางมาแต่อ่าภาคใต้พี่น้องเนาะอ่าทางนี้ก็ทางอ่าไปเซโนพี่น้องเนาะหรือว่าไปทางอ่าเวียงจันทน์เนาะหรือว่าไปทางปากเซปากซองอ่านั่นเซโปนพี่น้องว่าผิดพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นทางปากซองอ่าอัตตปือสาละวันพี่น้องเนาะภาคใต้เฮาพี่น้องเอ้ยอืมถือว่าลำหากันแล้วใหม่ๆนะพี่น้องเนาะก็หาอ่าก็หากระติดพี่น้องเอ้ยเนาะอ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะแม่นบ่เนาะพี่น้องเอ้ยคันนี้ก็ได้เนาะอ่ามายามใดก็ไกลปุดไกลปุดพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ฮู้ว่าสิแม่นหรือบ่เนาะอ้าวพี่น้องเอ้ยอ่ากลายไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ฮู้ว่าสิแม่นหรือบ่บาดนี้พี่น้องเอ้ยอืมคือหลายคันเลยเด้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เวลาเวลาก็พู้นแหละพี่น้องเนาะอ่าเที่ยงคืนเกือบครึ่งๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ปาติโตพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าคันใดก็ไกลปุดไกลปุดพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยทางไหนเด้บ่ซั่นแม่นคันนี้บ่เด้เนาะพี่น้องเอ้ยอ่ามารับเมียพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ารถก็หลายคู่หลายคันบ่ว่าเป็นคันใดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยแหมพี่น้องรถตาย เอ้ไปป้าแล้ว
เดี๋ยวเราใช้ใช้เด้หอดไข่นี่
สวัสดีอ่า
ชูแน่
สวัสดีเด้อ
ชูแน่ ชูพอแน่
สวัสดีป้าลุงเด้อ
ชูแน่ติ
ไปเมื่อเนาะลูกเนาะ อ้ายบาดลูกข่อย เดี๋ยวมาฮอดก็จะเลิกจนดื่นเนาะ โอ้รถก็อยู่พี่น้องเลย
โอ้ยเอารีบออก เปียกเบิดส่งลูก
อืม นอนบ่ลูกบักหล่านอนดิเด้อ
นอนแล้วนะ แม่เอาว่าตำเล็กเขาเลยตื่นแล้วนะ
อืม โอ้ยเขียนกระบาดเบิดเว้ย โอ้ย
อันนี้เปียกหมดเลย ถือ
ไปพี่น้องเลย โอ้รถไงรถไง
เอาแล้วไม่สลิปนะ อึ๊บ จะเอาเทิงตรงนี้จ้ะ นี่คือ เอาให้พอนวดอุ้มซะ
เอาตัวนี้ อ๋อ
ไม่ขี่มานำเลย
ขี่มาหา ขี่มาหาบ้านแล้วนี่ น้องเห็นเนาะ เพื่อนก็จะเลิกจะเดินพี่น้องเลย <laughs> ขี่ตักตักไปแล้ว
ก็คือจับขาถิ่มใส่นี่เลย
ไปจับใส่แล้วอึ๊บ
มาฮอดนะ
เอาขึ้นไปแล้ว ว้าย
ฮอดตักสามเลย
ไปฮอดลักยามสิบห้าผ่านว่าไปปลุกจะมาคอยคอยว่าไปใส่คนในนอนก็ ว่าเอารถออกมา หอนขนาดรถเสียเงินมากี่ล้านหนึ่งขี่รถบ่มีแย่
ต้องนะ
เป็นจังได
ขี่รถไปจับเดียว จับมัน
เอาแม่โทรศัพท์หน่อยดิ โอ้ย
ไป
เอาหมวกลูกกันอยู่กระทง
ใช้หมวก อ่าโอ้ยบ่มาบ่ลึงพ่อแท้ไปลั่นเดือนบ่ลึงพ่อแท้ว่า
น้ำมีแต่แม่เหรอ
นอนนำไผลูกบ่แรงนี่โอ้ย <laughs> น้องเอ้ยเนาะไปอยู่นำแม่ก็เป็นลูกแม่แล้วบัดเอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่นอน
บรรยากาศมาฮอดมาถึงอยู่พุ่นบ่ได้ตกบ่ฝน
อ๋อ
ว่า
บ่ว่าแม่
ฝนไม่ตกบ่ลูก
ตกว่าแม่ ตกมือ
อือ
คือว่ามันขึ้นรถสิ
ตกซุมื้อบ่ลูก โอ้ยมักแล่นว่าซั่นเด้
ทุกไรมันเกิด
ตกๆเออ จ้ะๆๆๆ
รถเมล์ไล่กันนะของเขาออกทางอัตปื้อ ไปทางอัตปื้อ
อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซะพี่น้องเนาะไปพ้อๆกันอยู่ อ่า ทางบ้านไทซานพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้เนาะ คนน้อยไปไสลูก ว่าสิไปไส
ว่าเป็นพ่อเด็ก
ว่าสิเป็นพอดี บ่ ว่าสิไปไส โอ้ย มันขี้ดื้อนี่เนาะ ว่าสิไปไส ไปได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าสิไปไสดอก
ไปตลาด
ว่าสิไปตลาดบ่ ไปเนาะเดี๋ยวฝนตกห้ามแล้วนี่ ไป ไปขี่ตอกๆบ่ลูก
ไปจอบไว้แม่แม่สิ
ไปพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพายัง
แม่จะไปจับไปบ่
ไปพี่น้องเนาะสิพาลูกชาย ไปเที่ยวมื้อนี้เนาะเอ้ย มาแต่เซกองเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปหาเพิ่นเมื่อคืนนี่อยู่อ่าเที่ยงคืน เบิ่งนี่มือนะฮะ
อย่าบอกว่า
เปลี่ยนใจได้พี่น้องเนาะเขาก็ขี่รถตอกๆว่าซั่น <laughs> เออพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ถ่ายบรรยากาศพี่น้องเนาะให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะก็มีหลายๆท่านเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาว่า อ่าถ่ายพ่อแม่พี่น้องอ่าถ่ายพ่อแม่ ครอบครัวแหน่ว่าซั่นพี่น้องบ๊ายบาย มาบ๊ายบายพ่อบ๊ายบาย <laughs> จุ๊บจุ๊บ <laughs> เอ้ยพี่น้องเนาะเพิ่นอ่ามาแต่เสกองกะเมื่อคืนเลิกเติบพี่น้องเนาะประมาณเที่ยงคืนอ่าเพื่อได้รับไปนอนก็อาบน้ำอาบในพู้นแหละพี่น้องเนาะที่สองพี่น้องเอ้ยจ้าที่เจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะซะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องทางเราทางว่าสวัสดีก็อ่าบ่มีหยังหลายเนาะก็สิอ่าต่อกันอยู่อ่าณบ้านเฮือนชานของบ่สิงพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะไปพี่น้องเอ้ยเนาะอ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะตัดภาพมาบัดนี้ก็อยู่อ่ารถเด้อพี่น้องเด้อเนาะพอดีว่าทางอ่าเอื้อยมีเนาะพี่น้องเนาะเอื้อยมีเพิ่นมาอ่าซื้ออ่าแผ่นโซล่าเนาะพี่น้องเนาะให้น้องด้าพี่น้องเอ้ยเนาะไปแอ้มผาเฮือนเนาะพอดีว่าทางเอื้อยเพิ่นถามเมื่อวานนี้ว่าเบิดอ่าประมาณโดยเท่าใดว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ยทางนี้ทางเอื้อยเพิ่นก็มาเลือกโดยตนเองเลยเนาะแล้วก็มีเนาะตู้เย็นแล้วก็จักรยานเนาะพี่น้องทางเอื้อยเพิ่นมาหาซื้อให้เนาะทางน้องด้าเพิ่นรับน้องด้ามานำพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็ดีอกดีใจนำทางน้องด้าหลายหลายพี่น้องเอ้ยเนาะทางเฮาก็อ่าไปเวียกไปงานนำกันนี่แหละพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มานำกันสามคนเนาะมีทางแม่น้องอานนท์เนาะโดยแล้วก็ทางบ่าวแสนพี่น้องเอ้ยและก็ทางบ่าวสาลีพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าเป็นจังไดก็ขอขอบคุณทางพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาอ่า support หรือว่าสนับสนุนเนาะเบิ่งชมคลิปแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาแล้วก็กดติดตามเนาะให้มาตลอดพี่น้องเนาะทางบ่าวสาลีก็ดีใจแฮงๆเนาะฮ่าเจ้าพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องเนาะสิลงเบิ่งก่อนเนาะ
ถ้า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 สมมุติว่านี่เขาที่เขาไปส่งแล้วพอ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ก็
ที่ไปเล่นบ่แม่เอาที่ไปเลยบ่ว่า
เอาเธอเดียวแมน
มันเอาไปโลด
อันนี้ราคาเท่าไหร่ตับเท่าไหร่
โอ้ถามเลย
เมื่อกี้มันโทรบอกกันนี่ตับเท่าไหร่
ผมผมเขาใส่ไปให้ซื้อ
อืมพี่น้องเนาะครับ
เว้ยว่ามาเอาตัวมาจากไปทางไหน
ทางรักษา
โอ้ใช่
เฮาบ่อยากไปมีกะเฮามีซื้อ
บ่มีนะอ้าย บ่ได้ฮอดพุ่นนะ
อันใกล้บ่น้องเป็ด
อากาศอยู่
เอออยู่แสดงว่าใกล้ชอดหลักสามหรือว่าไกลหลักสามไป
อ่ะมันอยู่ระหว่างกลางเลย
การรักษาบอกว่านอกรักษาบ่อยาก
ยังบ่ฮอดหลักสาม
แม่น
เออบ่เป็นหยัง
มันอยู่ นี่เลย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 บ้านโนนมีไซอิหยังก็ไอ้ไซอิหยังก็บ้านหยังก็ไซอิหยังนะ
แสดงว่าไกลน้องไกลน้องเป็ดไป
ศรีวิไลบ่
เอกสารเอกสารน้องหมดแหละ
โอ้ศรีวิไลบ่แม่นไสบ้านศรีวิไลอะนะ
เออ เออแถวแถวเลยว่าศรีวิไล
บ้านศรีวิไลบ่ฮอด
ไอ้
นะ
หลักสามศรีวิไล
ไอ้ไอ้เฝ้าบ่อันเป็นตอนแรงได้บ่
ตอนแรงบ่
สมมุติว่า เรือสร้างเจ็ดมื้อนี้ตอนเช้าได้เลย
บ่ก็ก็บ่ได้ฟ้าว
เออเสร็จบินให้เลย
เออก็บ่ให้วิทย์ตอนแลง
บ่ประมาณสองสามโมง
ตอนแลง
อ่า
สมมุติว่า
เดี๋ยวครับว่านั้นก็โทรหาข่อยก็ได้
โอเคโอเค
เอาเบอร์ไว้ก็ได้
อ่าเบอร์ไว้นะโทรหาข่อยบ่ได้
เอาไปเลย
บ่มีดอกแต่ว่าแต่ว่าบ่ใช่
เอาเบอร์โทรลาวก็
ว่าเอกสารเขามีบางอย่างมันหมดเลยคันเอาไปอะคัน
อ๋อ
อืม
เขาจะปรับใหม่อะไรมันจะ
ความหมายมันก็
เลย
นั่นอีกเนาะ
โอ้
เนี่ยเขาเอาจะหลาย
ด่านแขวงออกนี่เขาเอาแพง หกเจ็ดแสน
ช่วงนี้ก็หลายลงแถวสวรรค์หลายเบอร์แล้ว
เลย
อ่ามีหยังก็โทรหา
ซื้อบอลบอลลง ไอ้ก่อน ไอ้
อ่าหรือว่าเอาเบอร์พ่อลองได้ได้บ่
ซื้อซื้อ
ได้เพราะว่ายังเกิดไปฮอดเฮาบ่อยู่
บ่ แคมทางบ่ศรีวิไลอะฮู้ว่าศรีวิไลแคมทางบ่หรือว่าได
บ่สิบ่ได้เฮาเลยเอ้ย
เขาไปในห้องบ่
เฮาเลยไปหน่อยนึงแหละมันจะมีป้ายอยู่ดอกมาบ้านห้วยยางแล้วเฮาเข้าไปบ้านห้วยยางโลดเข้าไปเส้นนั้นปึ๊บแหละ เพื่อนเราจะอยู่แคมทางเลย เข้าไปในหน่อยนึง
ทางเขาดีบ่เลยว่ามันยามพ้นก่อนมาเนี่ยมันยาม
ทางทางโอเคอยู่
ป้ายป้าย
พ้น
บ่หยังข้อยก็เข้าไปคือกันรถข้อยก็เข้าไปคือกัน
บ้านหัวยางเนาะ
บ้านบ้านห้วยยาง
บ่เป็นหยังเดี๋ยวเดี๋ยวข้อยเอาเบอร์ข้อยไว้แล้วก็คันว่าแล้วก็
เอา
ลัดมา
สิสิ
ไว้สอง
ลัดเอา
แชตแชตแชตบอกพ่อน้องด้านะ
เบอร์ได้ก็ได้
เบอร์โทรเท่าไหร่
แล้วก็โทรไป
เขาไปจากล็อกจากลักสมบูรณ์เห็นทาง
เก้าเก้าหกห้าสองหกเก้าแปด
บ่ประมาณจากลัก เขาไป ได้บ่สองโล สองลัก
นั่นน่ะบ่ประมาณ จักกิโลวะ อ่า
ประมาณ
ไอ้ที่เห็นบ่มันจะอยู่เบื้องนี้
เออเขาบอกเขาบอกเขาอยู่ขวามือผมว่าคอยเดาๆเคยเคยไปส่งหลายปีแหละ
เออ มันจะมีป้ายว่า มันจะมีป้ายบ้านห้วยยางนู่นดอก
เออ
อ่าบ้านห้วยยางนู่นดอก
ไม่ฟ้าสียังไง
สีทะเลเนี่ย
สีทะเล
ข้าวสีทะเล
เอาสิบตับอันไหนที่มันบ่เหลือก็เปลี่ยนออกหมดเลยเฮาก็มีมันมีหลายอย่าง
เอาฮอดสิบบ่
สิบตับเนาะ
เอาฮอดสิบบ่
ค่ารถเพื่อนเบิด
เออ
เอาสามแสนนะค่าน้ำมันมันก็สิบลิตรก็ไม่เดือนสามแสนแหละ
แล้วก็ แล้วก็อันอิหยังก็
ส่งเครื่องเฮือนโลด
น็อตเลย ต้องเอาน็อตยิงเอาน็อตน็อตอันเชื้อรา
โดย ขาวไอ้มันเป็นเป็นเล็กหรือเป็นไม้
ไม่เอาเป็นน็อตเอาก็ได้
สิบตับเนาะ
อ่า
สิบตับเป็นสองกราฟเลย
สวัสดีน้องละ
แม่สบาย
ครับอันว่า วงกบประตู วงกบประตูก็
น็อต น็อตมีสองกล่อง
วงหนึ่งกับอัน กับกับวงเยี่ยมบ่เอ้ยกับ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 บานเนาะ
หวานบ่คบกับหวาน
อ่าวงกบกับบาน
อยู่หั่นทางอันอ้ายเพิ่นก็มีบ่
ถ้าว่าใส่พวงเยี่ยมก็ใส่ข้างละบ้องเนาะ
ฮะ
บงกบอยู่หั่นอ้ายก็มี
แม่แม่
นี่ดิบ่ห่านร้านอยู่นี่แปะกันโลดวงกบ
อ๋ออยู่อยู่ข้างนะ
แม่นมีแต่เฮาใส่ไปเขาเขาซื้อเขาใส่ไปให้โลดมันจะบ่ได้เสียค่า
ซื้อแล้วก็ใส่รถไปเลยเนาะ
เออมันมันแบบว่าเอาไปพร้อมกันโลดที่นะ
ขนส่งอะนะ แม่นเขาจะเขาจะแวะเอาให้เราไปโลด
เอาไอ้ส่วน หาตัวล่อไปอยู่เครื่องเมมโมรี่ไปเขาฝากเมื่อวาน
แต่เขาซื้อแป้งหรือซื้อหยังก็เขาเอาใส่ไปให้เขาโลดเขาเขาเขาซื้อได้โลด
อ่า เอาเอาไปพร้อมกันเลยโลดเนาะ
แม่มันอยู่
ได้ ได้อันจ้างค่ารถไปได้เนาะเอาทิ่มใส่รถเนาะ
แปะกัน แม่น เขาของไปทีเดียวแล้วเขาก็ใส่ไปให้เขาบ่ได้คิดไรดอกอันใหม่มื้อหันใส่
เออ เออไม่
ได้เอาลาย
ไปโลด
หนึ่ง
บ่ใหม่อ่ะ
ฮะ
ไม่ไม่ไม่นำเขาเอาลาย
บ่ก็วงกบนี่
บ่เอาแต่วงกบกับบาน
แต่เราวงกบ
จัก
บ่บ่
วงกบวงกบเดี๋ยวเดี๋ยวถามเลยก่อน
จักจักวงประมาณ
เออจักวงมา
อาจจะวง
ค่ะ
อ่ะพี่น้องเนาะมาเบิ่งอ่าบานกับวงกบพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเรือนของน้องด้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะว่าโศกแห่ล้นทับเลยก็ว่าได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
สูงกว่าเฮือนแท้นี่
เอาไปก่อน
เอ่อมันกับกับบ่สูงนี่เม็ดเม็ดเม็ดแปดสิบอยู่ได้นี่
ผมยังได้โคกเขานะ
มันจะสิโป๊กเขาอยู่แล้ว
แม่น
โอ้ยเขาสร้างห้องครบก่อนเนาะ
มันก็บ่สูง
ตัวนี้ กล่องเดียวมีบ่
ขั้นสำลังนี่จะได้หมดพอแล้ว
กล่องเดียวมีบ่
สูงกว่าสูง
ฮะพอพอกองเดียวบ่
เพราะว่าส่วนหลาย
โอ้กล่องกล่อง
เอาเอาเนาะ
กล่องเดียวทั้งหมดน่ะไม่ใช่สองช่อง
เดี๋ยว
สิได้บ้านประตูทางเข้าบ่
แม่นประตูเขาเพราะว่ามันเป็นกระต๊อบกระต๊อบอะนะกระท่อมอะนะบ่มีเฮือนอะนะเป็นกระต๊อบกระต๊อบอยู่หน้าน่ะนะ
บานเดียวนี่แหละ เถียงหน้านะ
เอาไปใช้เอากัน
เอาเมตรแปดสิบก็ได้
ไปวัดเบิ่งความสูงเฮียนครับ
แต่เริ่มมาสีเนี่ยยังไม่ได้เป็นเตียงใหม่ตัดใหม่หรือว่าเขาเฮ็ดประตูแต่งเอาก็ได้บ่ครับ
เพื่อนเพื่อนว่าสิเมตรเมตรหกสิบห้าบ่คือเมตรหกสิบสามเนาะ
ถ้าไก่พองได้มันเฮ็ดประตูแต่งเอาสินะ
มันบ่มีรุดขนาดนี้ดอกมันมันมัน
บ่อันนี้ตามมาตรฐานเรือนทั่วไปเนาะ
หนีบมือเด้อ
มันเมตรแปดสิบนี่ก็พอแห้งแล้วคน
แม่น
แม่นอันนี้คือเขาเพิ่นเฮ็ดใส่กับเรือนที่ว่าได้แบบมาเลย
เดี๋ยวยังสิได้มัน
เออได้แบบ
สินะ อ่า
นอกจากว่าเฮาสิไปตั้งเฮ็ดวงกบเอง
ตั้งเฮ็ดเอาเองอ่าตั้งเอาเอง
เฮ็ดบานประตูเอง
อัน
แม่น
วงกบเนี่ยมันตัดขึ้นตัดสูงตัดต่ำได้อยู่แล้ววงกบนะแต่ว่าประตูน่ะ
แม่นแต่ว่าตัวนี้
เอาวงกบ
ที่
แม่น
มาก่อน
ตัวนี้ตัวนี้
เท่านั้น
แก้ให้
พยายามวงกบไปใส่ก่อน
วงกบอันใดล่ะมันเปียก
บ่อันมันปรับได้
ตัดได้ครับวงกบมันตัดได้
โอ้บอกตัดหาดาง
แต่ว่าประตูเฮาเฮาก็เฮาก็เฮ็ดเอาเนาะ
แต่
เอาวงกบนั่นก่อนก็ได้บานประตูอันประตูนั่นให้พ่อหลวงตามันตีตีไม้เชื่อล่ะคันมันเหลือน่ะนะให้เพิ่นตีตีเฮ็ดเอง
อ๋อตีตีเฮ็ดเป็นประตูเอาเองอ๋อใช่กันได้เอาแต่วง
แม่น เนาะเอาแต่วงนั่นล่ะไปใส่วงมันตัดได้เอาวงหนึ่ง
วงเท่าใด
โอ้มีสามแสน
เอาวงหนึ่งสามแสนนี่บ่รุดบ่เนี่ย
แล้ว โอ้ยได้แต่นี้
บ่เอาวงหนึ่งสั่น
เลย
หาหาอันงามๆเด้อ
มาไหนเขาเลือกเอา
ต้องงามคือผู้ซื้อนี่เดี๋ยววงนี่เนาะนี่วงลาง
มาไหนเขาเลือก
ลงมานี่บ่
วงนี้ก็ได้นะ
อันนี้อันนี้เด้อันนี้แดงอันนี้แดง
ปิ่นปิ่น
ปิ้นบ่
อ่านี่วงนี้ก็ได้นะได้บ่
วางได้บ่
บ่ได้มันบ่มันมันบ่งามมัน
งามบ่
บ่เอาวงลางอันที่สาม
บ่
อีกอันหนึ่งอันล่าง
ตัวนี้
ต้องมาลอยคนมาตัวนี้
นี่นี่วงวงแมน ป้องเยี่ยมนี่อันนึง
วงนี้เรื่องงามคุณแม่ ทางนี้มันไปทางหน้าได้
บ่
เพราะว่าทางข้างมันบ่ปัญหาแล้ว
บ่
มันยังสีเข้ากัน เส้นไหมอยู่ดิ
บ่
แล้วคนบ่เห็นกับคุณแม่มีคุณแม่เห็น คนเห็นแต่ทางนี้
บ่
เพราะว่ามันไปทางหน้าตรงนี้เด้ ทางข้างเอาบ่ปานใดดอก คือกันเฮาอ่ะ
บ่เอาเอาตัวไหนก็เอา
เพราะว่าได้ตัวนี้เรื่องงาม
บอกพื้นสร้างเพิ่นก็ขี้ข้านโยกแม่นบ่ล่ะ
บ่
บอกว่าคนกับคนขี้ข้านโยกมันก็เป็นอยู่ค่ะ
เอาเอาเอาตัวนี้มา
เอาเลือกเลยผมเป็นหยังยันมา
เออ
เอาตัวนั้นละ
เนาะเอาตัวนี้เนาะมัน
ตัวนี้บ่
อ่าตัวนี้ก็ได้
แม่น
อ่า
เพราะว่าเอาตามใจผู้ซื้อเลย
ว่าเอาตัวนี้เลยบ่จ้ะเอาตามตัวเอาตัวนี้แล้วเอาตัวนี้เลยดิ
อ่า
เอาตัวที่มาทาง เออตัวนี้เลยนี่ตัวเลือกเลยนี่
เอาเอาโอเค
เออ
เอา
เพิ่นนั่นน่ะเอาเครื่องไปแล้วเฮาก็
แม่น
เอาเอาลงเต็งขึ้น
เออ
ต้องเยี่ยมเดี๋ยวบ้างแสนแบบนี้มันมีแต่กูกับเอากูซะ
คู่กันเอาคู่นะ
เอาคู่แล้วมันจึงมันมันจึงโล่งดี
มันก็ได้ใส่สองบาท
ฮะเอานี่ละ
เอาวงหนึงเนาะ
เลือกเอาเบิ้ง
กับกับบานตัวนี้ตัวนี้ต้องคู่กันเลย มันมีบานเลยตัวนี้
เอาบานไปนั่ง
แม่น
นี่ไง
ใบบาน เออเอาม้วนเอาบอก
วงอยู่ไหนงาม
เอา
วงสามแสนเลย
มันหน่อยกว่ามันสิแพงกว่ามันหลังงานกับบ่าวแสน แม่
มันบ่งราคามาในนี่
มันบอกให้คิดถูกๆนะ พวกนี้ละงามว่ะ
นี่บ่
แมน
ไม่จิกได้เหรอแม่นบ่
มาแค่หินหน่อย
แม่นบ่
แม่น
หน้าต่างเดี๋ยวบาดนี่บานมันเด็ก
บานบานนี้เอาแบบใดครับนี่มันมี
มีสองแบบเลย
มันมีเออแบบนี้ เนาะ
เอาเอา
มีบานหนึง
ได้ค่ะ
ได้เนาะ
เอาไปดันบ่
ว่าวันนี้จะแพงกว่าแบบแต่เขาได้
แม่น อันนี้บ้านหนึ่งสองแสนตัวนี้
นั่นนี่
ตัวนี้สองพันห้า
คือสิบ่ลด
ฮะ
คือสิบ่ลด
คนให้บ่งราคามาสักนิด
สองบานสามแสน
อ๋อปวกขึ้นเดี๋ยวนี้
ไหนบ่
เออมันมาอยู่เฉยๆเนาะ เอาตัวไหนครับ
หาตัวปวกบ่ขี้
ข้างหน้า
มันสิมันสิตามเมื่อเด้ผู้ใด
อ๋อ
<laughs>
แม่เลื่อนอยู่
แม่น
เดี๋ยวตามเมื่อเนาะ
นี่ต้องมากเลยเนาะพาไปเลยนี่โว้ย
โอ้กินเลย
เนาะ
มันบริกินเลย
แม่นบ่ มาอยู่เฉยเนาะ
นี่
มันมาอยู่ แม่นบวกเอาใหม่
แล้วก็เห็นปวดขออนุญาตเลยก่อน
เพื่อนข่อยก็สิพัง
มันคือลายเดียวกันตัวใด
ไม่ทางหนา
เลือกเอาเบิ่งว่ามันมันสิได้สมโนครัวมันอยู่อยู่บ่
<laughs>
เออทะเลตัวนั้น
นี่ก็งามเด้
เอองามอยู่ตัวนี้ก็ ปวกก็ได้
ตัวไหนครับ
แต่บ่ปวกก็หมด
ต้องเต่าเลยรุ่นหักเลยตัวนี้
ไม่หยังนี่ไม่หยัง
มันสิบ่หาวแม่นบ่
มีไม้ตะเคียนคุณแม่
มันสิบ่หาวนี่
ไม้ตะเคียน
ก็
มีแต่ไม้ตะเคียนทั้งนั้น
อ่า
ทนน้ำทนฝน
เพิ่นสิบ่มาอยู่นำบ่
<laughs>
ผมมาดอกผมจะเป็นลูกกันใหญ่แล้ว อยู่ครับ
เอาล่ะล่ะ
มันแห้งแล้วต้องยากมันแห้งแล้วมีแต่ไม้เก่าแล้ว
คิดเงินมา คิดราคาดีๆเด้อ
อันบานพับเนี่ยบ่ได้มีบ่อยู่นี่ เอาอันนี้บ่ อ่า
มันพับอยู่ห้างแล้ว
มีแต่เอาไปบอกแล้วว่ามีแต่บานพับ ก็เอาไปกันนะตัวนั้นใส่ใส่ก็ในประตูเนาะ
โดย
ไปก็
บอกว่าบานพับมันก็บ่ได้
เอาพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเป็นกำลังใจให้แน่เนาะฝากติดตามคลิปต่อไปนะพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ลำลาไปก่อนเนาะยาวพอสมควรแล้วเนาะ สำบายดีเด้อสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ